แม่ซื้อตับมาให้เจ้าใช้แรงเลย แล้วออกมาให้แม่ถุงนึง นี่
อันนี้ด้วยค่ะ
นี่อะไร เดี๋ยวจะทำสุกี้ เห็ดเข็มทอง ลูกชิ้น อะไรอะปูอาดเต้าหู้ อะไรอะองุ่นข้าวโพดอ่อนเยอะมาก ปลาหมึก พ่อกำลังไปซื้อหมูอยู่ แล้วก็ผักบุ้งผักอะไรอะผักกาดเหรอ เอาใส่นี่เลยลูก
เราจะมาปรุงอาหารให้ข้าวเจ้ากัน
อุ้ยมดทำไมมดขึ้นข้าววะ มดขึ้นข้าวเต็มเลย แล้วเดี๋ยวแกะตับ แกะเป็นไหม เดี๋ยวแม่แกะเองก็ได้
ลอง
เดี๋ยวเอาข้าวใส่ก่อน วันนี้เราจะทำสุกี้กินกัน เกลือมันบูดเหรอแม่
อันนี้ไปให้เจ้า
แม่เกลือมันขึ้นราเหรอ จะเอาเกลือมาล้างผัก
อันนี้เอาให้เจ้าใช่ไหมครับ
ไม่แม่เอาให้เจ้าแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นเลยลูก แตงไทย ไทยขาอางู อางูนกินไม่ได้แม่ต้องไปล้างก่อน พ่อกำลังหั่นลูกชิ้น โอ้โห พ่อใช้ไปซื้อเกลือเหรอ โอ้ใส่ไดหย่อนเว้ย เอาวางลง เดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างผัก นี่แม่แกะผักเสร็จแล้วแม่จะเอาไปล้าง ไปช่วยพี่ต่อดูน้องไป ไปช่วยพี่ต่อดูน้องไป พ่อกำลังแกะเต้าหู้ ลูกชิ้นปูอัด ไม่ต้องแกะหมดก็ได้นะพ่อ
ไม่ได้แกะหมดอยู่แล้ว
เอาใส่ตู้เย็นไว้กินวันหลัง มันกินไม่หมด เด็กๆกินไข่ทรงเครื่องที่ซื้อมาอยู่กับทวด ไอเด็กโม นี่นะคะ แม่ก็ไปล้างผักมาเสร็จแล้วแล้วก็หั่นผักช่วยกันหั่นผักกับพ่อนะคะ เดี๋ยวรอกิน นี่ปลาหมึกกับเนื้อซื้อแบบหั่นมาไม่ต้องหั่นปลาหมึกก็ไม่ต้องถอดเขาถอดมาให้แล้วนะพ่อเนาะ แล้วก็มีปูอัดเต้าหู้ลูกชิ้น เด็กๆดูการ์ตูนอยู่ในห้องแอร์เดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเด็กออกมากินกินคนละล็อต ไม่งั้นวุ่นวายไม่มีใครหยิบเอโม ทวดยังไม่เอาใช่ไหมเธอ ทวดเขาบอกว่าบ่มัก บ่อิ่มท้อง ทวดเขาไม่ชอบกินแบบนี้ แต่ถ้าตักให้แกก็เอา แล้วแกก็จะบอกบ่อิ่มท้องกินแบบนี้บ่อิ่มท้องบ่คือกินข้าวเหนียว <laughs> นี่แต่ของชอบเรา แต่แกก็ตักกินเล่นได้แหละแต่มันไม่อิ่มท้องก็ต้องกินข้าวอีกอยู่ดี มาลงหม้อกัน มันกรีดอะไรของมันวะข้างใน แก้วนี้แถมตอนซื้อโทรศัพท์มามีแก้ว กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK นี่ MK ที่บ้านนะคะ <laughs> น้ำจิ้มสุกี้ MK ขวดเดิมที่ซื้อมาจากแมคโครยังเหลืออยู่ ใส่ไปเลยเห็ดฟางเห็ดฟาง อยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน อึ๊บ ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน จะขอ รักเธอ
โอ้ยน้ำไหลไปนู่นเลย
ตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
เธอบอกให้ลูกคนนึงหยิบหนังยางให้สองเส้นนี้
พี่ต่อหยิบหนังยางให้พ่อสองเส้นหน่อยน้ำท่อแตก ที่เธอ ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีฉันแล้วฉันยังมีเธอ มาที่รัก
เละเลย เอาตก
เล่นน้ำเล่นน้ำ
โอ้ย
เปิดบ้านหนึ่งไม่โดนบีเลย โอ้โหพุง <laughs> พ่อนั่งดีดิ <laughs> โอเค เซ็กซี่ละ <laughs>
ว่าเบียร์น่ะมันไม่ได้ว่า
อ๋อ
ขอเบียร์กระป๋องเดียว
ฮะ
ขอเบียร์กระป๋องเดียวถึงว่ากินไหม ออกพรรษาไม่กิน
ออกพรรษาไม่กิน อุ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเธอ เหมือนไฟระเบิดเลย
มันไฟช็อต
ใช้ไฟไม่พอ เธอยังมี
ช็อต
ไหนลองชิมน้ำจิ้มอันนี้สิ ว่าเป็นไง
อ้นเสียบนี่มันเข้าอยู่บ่
ไม่มีสีขาวแล้ว มาตักให้ดิ
ตักให้เด็กก่อนตักผักเด็กเลย
ยิ้มยิ้มไม่หมา <laughs> โมคนอื่นเขากินอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวร้อนๆเขากินโดนพัดลมร้อนๆแต่โมมากินอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ดูไอเอ็ดไปด้วย แล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วยโหฟิน แม่กินหมดละ อิ่มละ 2-3 ถ้วยละ ใช้มือหยิบกินเลยนะลูก ค่ะ วายหกใช้มือ บอกแล้วว่าให้ใช้มือ ไอ้ไทยกินเก่งไหมนะ ไอ้ไทยกินเก่งไหมนะ
แม่จ๋าพ่อมาด้วยอาหารว่าอาหารกินไม่เยอะอาหารกินเยอะ
อีหนูกินเยอะลูกเก่งมากกินปะกินกันทั่ว ปะ
แล้วพ่อมาบอกว่า
นี่มีปลาหมึกอยู่ในนี้รีบตักไปก็ได้นะลูกเนี่ยเดี๋ยวมันเปื่อยเยอะ อ๋อพ่อถอดไฟนะไม่เปื่อยละ
แม่ขา
ขา
ตอนใครกินแบบ
เออ
ที่ก่อนหยิบมัน
เห็นไหมทวดกินเยอะ
หยิบแล้วใครหยิบเอาพ่อบอกว่า
อืม เออ
พ่อมาพูดใครว่ากินแบบที่เยอะไม่กินข้าว
เออ เอออีหนูกินข้าวเยอะเนาะโอเคเก่งมากอ่ะกินเยอะๆ พ่อนี่ว่าเนาะ